จอยบอกว่าจอยถ้าได้เชื่อมั่นแล้วจอยจะไม่ยอมหยุดความเชื่อมั่นนั้นเด็ดขาดเพราะจอยเชื่อว่าจอยจะรวยกับแบรนด์นี้เพราะสินค้ามันตอบโจทย์เพราะสินค้าตอบโจทย์บอกใครเห็นผลลัพธ์ด้วยตัวเอง
ค่ะ
คนเชื่อแน่นอนทีนี้ฟังนะคะว่าจอยเจออะไร ในวันที่จอยขายไปจอยออกมาไลฟ์เกือบทุกวันเห็นกันไหมเห็นกันไหม
อ่า
อืม
เห็น
แล้วจอยก็มาเล่าว่าจอยอ่ะ เขาไม่ได้โกหกนะพี่ลุงเขาไปทำคีโมจริงๆเขาไปฉายแสงจริงๆอันนี้คือเขาก็เล่าแบบตรงมากนะคะนั่นแสดงว่าเขาใช้สองทางเลือกถูกไหม
อืม อืม
อ่า
ทางเลือกหนึ่งคือทางแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม
อีกทางเลือกหนึ่งคือทางแพทย์แผนไทยนะคะเขาเอามาควบคู่กันเขาบอกว่าเขากินชากินชากินชาพอเขาไปทำคีโมหรือเขาไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาแข็งแรงมาก
อืม
ก็ไม่เพลียเลย
อืม
เขาไม่เพลียเขาไม่รู้สึกว่าทุกคนไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าด้วยหน้าตาแล้วเขาจะเป็น
อืม ล้ำมาก
ใช่ใช่
มะเร็งไม่มีใครเชื่อ
หน้าตาผิวพรรณทุกอย่าง
มีแต่คนว่าเขาไปบวชมาเพราะว่าหน้าตาเขาผ่องอันนี้เขาเล่า
อ่า
ใช่ใช่
ให้ฟัง เหมือนไปบวชชีมาเพราะว่าหน้าผ่องมาก
อิ่มมากอืม
อืม
ไม่ว่าเขาจะไปคีโมกี่ครั้งกลับมาไม่เคยมีใครเชื่อเลยว่าเขาไปทำคีโมมา
สดใสตลอด
ใช่แล้วทีนี้เขาก็มานั่งไลฟ์พี่ลุงทีนี้ปรากฏว่าแน่นอนค่ะการไลฟ์พี่ลุงคิดว่าคนบนโลกใบนี้เป็นมะเร็งกันเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเพราะฉะนั้นฟังดีๆนะคะ
บางทีเขาจิตตกไปเลยไปเลยก็มีแต่บ้านนพเก้า
เพราะว่าหมอไม่รับ
อ่าบางคนจิตตกไปเลยก็มีนะ
ทีนี้มันมีหลายเคสไงพี่ลุง ใช่ที่เป็นแบบพี่ช้องนางอะค่ะคือหมอไม่รับ
อืม
คือระยะที่4ส่วนใหญ่หมอไม่รับแล้วนะคะแต่บางคนระยะที่4หมอยังรับอยู่เพราะยังฉายแสงได้อยู่ยังให้คีโม
อืม ค่ะ
กินคีโมได้อยู่
ได้อยู่ แต่บางคนที่เป็นระยะที่4เหมือนพี่ช้องนางอะพี่ลุงอันนั้นคือไม่ได้แล้วเพราะว่าตับไตไส้พุงข้างในเริ่มที่จะรับไม่ไหวอะค่ะอันนี้เขากะ
อ่า
กระบวนการการรักษามันสุดแล้ว
จะไม่รับ ไม่ได้ใช่ค่ะเขากลัวเสียชีวิตอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รักษาแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พอพี่ช้องนางพอพี่จอยเขาไลฟ์นะคะปรากฏว่ามีคนทักไปพี่ลุงเสร็จแล้วก็สั่งสินค้าไปกิน
อืม
นะคะจอยก็อธิบายรายละเอียดแล้วให้ดูไลฟ์นะคะแล้วก็อธิบายรายละเอียดแต่ปรากฏว่าฟังนะพี่ลุงอธิบายบางทีอ่ะเราไม่สามารถอธิบายใครภายใน5นาทีแล้วจบทุกกระบวนการนะพี่ลุงเข้าใจไหมว่ามันจะมีภาวะกระทุ้งนะเราอาจจะลืมตรงนั้นไป
จริง ค่ะ อืม
หรือนู่นนี่นั่นปรากฏว่าพี่ลุงเขาเอาไปกินปุ๊บเกิดภาวะกระทุ้งกับคนที่เป็นมะเร็งระยะที่
อ่าค่ะ
อืม
4ที่หมอไม่รับแล้วอะไรประมาณนี้นะคะแล้วญาติพี่น้องไม่เข้าใจทีนี้
อ่า
โวยวายพี่ลุงโวยวายจะเอาเรื่องฟังดีๆนะทุกคนฟังดีๆเพราะช่วยกันแชร์ค่ะทุกคนเลยในที่นี้เพราะครูเชื่อว่าหลายคนเจอฟังดีๆนะคะ
ฟังดีๆแชร์แชร์
ว่าคุณจะเป็นมืออาชีพในการขายออนไลน์ได้ยังไง จอยอะค่ะก็เจอหนักมากนะคะถึงขั้นแบบจะฟ้องเลยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันไม่เห็นจริงเลยอะไรประมาณนี้นะคะฟังนะคะ จอยกับพี่ช้องนาง ไม่ได้ถูกใครโน้มน้าวให้มากินชา หรือไม่มีใครโน้มน้าวเลยว่ากินชาแล้วช่วยโรคมะเร็งได้ไม่มีใครบอก
อืม
เพราะทางแบรนด์บอกแล้วว่าไม่ใช่ยารักษาโรค ไม่สามารถรักษาโรคได้ นั่นหมายความว่าคนฟังต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ว่าเราไม่ได้รักษาโรคอะไรทั้งสิ้น
อืม
แต่ว่าเขาซื้อไปเขามีความคาดหวังว่าจะมาแข็งแรงแบบจอยและพี่ช้องนาง
อืม
แต่พอเกิดภาวะกระทุ้ง ฟังนะคะ แม้คนไข้จะรับได้ ไม่เป็นไรอาจจะท้องเสียหนักมากแล้วซมเลยเดินไม่ไหว
อืม
ญาติพี่น้องไม่เข้าใจ เพราะคนฟังมีคนเดียว แต่คนโจมตีมีเป็นสิบเข้าใจใช่ไหมคะ
อืม อืม
คือญาติพี่น้องสมมติว่าคนนี้มีพี่น้องอยู่10 คน
ค่ะ
คนฟังพี่จอยมีคนเดียว
อืม
เพื่อที่จะเอาสินค้ามาให้คนนี้กิน
อืม
แต่อีก9 คนล่ะ
อืม
9 คนไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เอาอะไรมาให้กินเนี่ย จะฆ่ากันใช่ไหมนู่นนี่นั่นเกิดการแบบนะคะ
อืม อืม
ประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าวันนี้คุณไม่มืออาชีพมากพอ คุณจะจิตตก
จริง
คุณจะกลัวมากทำอะไรไม่ถูกลนแน่นอนค่ะ จอยค่ะ ยกนิ้วให้เป็นล้านล้านรอบ
อืม
จอยใช้สติค่ะ แล้วอธิบาย อย่างมีเหตุและผล ว่า เราอะเป็นระยะ
ไปติดตามน้องจอยกันได้จอยสาวยโสธรนะคะ
ไปติดตามนะคะใช่จอยไลฟ์ไว้นะคะ แต่จอยก็ไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะคะว่า จอยไม่ได้อธิบายรายละเอียดมากเพื่อลงลึก แต่จอยบอกว่า
อืม
จอยก็เลยได้อธิบาย
อืม
ให้ฟังว่าการกินตรงนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าคนที่กินน่ะต้องเปิดใจกินด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องยอมรับ หมายความว่าภาวะกระทุ้งชาไม่สามารถฆ่าคนได้หรอกค่ะ
อืม
เพราะมันเป็นสมุนไพรธรรมดา
อืม จริงพี่พร
ตั้งแต่กินมาไม่มีชาฆ่าใครสักคนแต่
เอาตรงๆนะ
มันกระทุ้งแน่นอน
มันกระทุ้งคือพี่เวลาที่เกิดเคสกระทุ้งอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีทีมงานมาเล่าหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
พี่ลุงคิดอย่างเดียวแล้วอยากจะบอกให้ทุกคนคิดแบบนี้เลยว่าสมุนไพรไม่ฆ่าใคร
ค่ะ